เอาล่ะนะพี่สาวน้องสาวชาวอัลฟาสยองขวัญ เริ่มเรื่องเนี่ยภาพจะทำให้เราเห็นกับนายเอก ตอนนี้เนี่ยนายเอกกำลังกุ้มแล้วก็เครียดมากๆเลย เพราะผลตรวจของตัวเองเนี่ยบอกว่าตัวเองเป็นโอเมก้านั่นเอง เพราะว่าตระกูลของนายเอกแต่ละคนเนี่ยทุกคนเป็นอัลฟานะและเป็นอัลฟายีนเด่นกันหมดเลย แต่นายเอกได้เป็นโอเมก้ายีนถอย ยีนถอยเนี่ยก็ประมาณว่าเหมือนแบบเออฮีทยากมีลูกยากอะไรประมาณเนี้ย แล้วนายเอกได้เป็นแบบนั้นเว้ย ซึ่งนายเอกก็รู้สึกไม่สบอารมณ์เอาซะเลย นายเอกเนี่ยก็ถามกับหมอดีๆเนาะว่าฉันเป็นโอเมก้าจริงๆหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไง มันไม่มีโอกาสเป็นไปได้เลย สาเหตุที่นายเอกเนี่ยค่อนข้างจะเครียดที่ตัวเองเป็นโอเมก้านั่นก็เป็นเพราะว่าครอบครัวหรือว่าตระกูลของนายเอกเนี่ยเด็กทุกคนเป็นอัลฟาและเป็นอัลฟายีนดีหมดเลย พร้อมที่จะเหมือนกับว่าส่งออกหาโอเมก้าแล้วก็จะมีแบบเออผู้สืบตระกูลต่อไปไงแต่ว่านายเอกได้เป็นโอเมก้านายเอกก็รู้สึกเครียดมากๆแล้วก็ไม่กล้าที่จะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับคนในครอบครัว เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะดูเหมือนแบบไม่ดีพอสักพักนึงเนี่ยน้องของนายเอกเนี่ยก็มารับนายเอกเนาะน้องของนายเอกก็ถามว่ามาโรงพยาบาลทำไมแล้วให้ผมมารับทำไมเนี่ยนายเอกเนี่ยก็ไม่ได้บอกความจริงไปเนาะก็บอกว่าก็แค่มารับไปเฉยหน้าป้าป้าขับรถกลับบ้านได้แล้วคนน้องเนี่ยก็ยื่นของขวัญให้เนาะรู้สึกเหมือนกับว่าจะเป็นวันครบรอบวันเกิดหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้ได้แหละเออแล้วมันก็มีบางอย่างด้วยนะที่คนน้องเนี่ยมันอุบอิบเอาไว้แต่ว่าเนื้อเรื่องยังไม่ได้เฉลยก็จำเอาไว้แล้วกันว่าอีคนน้องเนี่ยมันมีความลับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับไอ้นายเอกนั่นเองภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปที่บริษัทของนายเอกเนาะตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าจะมีคนคนหนึ่งมาคุยซึ่งเป็นคนเกี่ยวกับเอ่อบริษัททารอสบริษัทนี้เนี่ยจะเป็นบริษัทที่ใหญ่กว่านายเอกนะแล้วเอบริษัทนายเอกต้องการที่จะไปทำธุรกิจกับบริษัทนี้มากๆซึ่งไอ้บริษัทนี้เนี่ยก็มีหุ้นส่วนอะไรบางอย่างของนายเอกอยู่ด้วยนะแต่แบบเหมือนหุ้นส่วนนั้นมันก็ล้อมล่อว่าจะแบบว่าจะพังอ่ะแต่พวกนายเอกก็พยายามที่จะยื้อเอาไว้อะพวกคนของบริษัทนายเอกก็พยายามที่จะยื้อเอาไว้วันนี้เนี่ยก็มาคุยกันก็มาคุยกันว่าเออจะทำยังไงให้หุ้นตรงนี้เดี๋ยวดีขึ้นเพราะว่าอยากจะได้ตรงนี้มากๆเลยแต่ไอ้ทารอสเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่ให้เพราะมันรู้สึกว่าเออบริษัทของนายเอกเนี่ยดูไม่ได้แบบเจริญเติบโตขึ้นเลยบริษัทของพ่อนายเอกเนี่ยดูไม่ได้เจริญเติบโตขึ้นเลยจะมาเป็นหุ้นส่วนกันอีกต่อไปก็ดูว่าจะเสียหายทีนี้ไอ้บริษัทนั้นน่ะก็เลยเหมือนแบบเออยื่นข้อเสนอให้เนาะงั้นก็เอาบางอย่างมาแลกสิงั้นเดี๋ยวผมจะให้หุ้นตัวนี้ไอ้คนพ่อเนี่ยก็ถามว่าต้องการอะไรเพราะว่าถ้าอยากได้อะไรเนี่ยบอกได้เลยเพราะว่าเราต้องการหุ้นตัวนี้มากๆอยู่ดีๆนะอีทารอสเนี่ยอีผู้นำทารอสเนี่ยก็บอกไปเนาะว่าเอาลูกชายของคุณนะมาแต่งงานกับลูกชายของผมสินายเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็คือช็อกแล้วก็เกร็งหนักมากๆเลยเนาะเพราะว่าไม่นึกว่าจะมีคนรู้เรื่องนี้แล้วไม่นึกว่าจะมีคนรู้ว่าตัวเองเป็นโอเมก้าเพราะว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้บอกใครเลยด้วยซ้ำนะอีประธานบริษัททารอสเนี่ยก็เลยบอกไปเนาะว่าสนใจไหมเอาลูกชายคุณนะมาแต่งงานกับลูกชายผมสิคนพ่อเนี่ยก็งงเนาะเพราะว่าแบบเออคนพ่อมันนึกว่าลูกตัวเองอ่ะเป็นอัลฟาไงแล้วแบบเออลูกชายเราก็เป็นอัลฟาลูกชายของทารอสก็เป็นอัลฟายีนเด่นแต่งงานกันมันจะมีลูกกันได้ยังไงคนพ่อมันก็ไม่เข้าใจเนาะแต่ตอนนี้หน้านายเอกคือซีดหนักมากๆเลยไอ้ประธานบริษัททารอสเนี่ยก็เลยบอกออกไปเนาะว่าแบบอืมได้หรือเปล่าล่ะฮะริน ไอรินเนี่ยก็แบบช็อกเพราะว่ารินนะมันรู้อยู่แล้วไงว่าตัวเองเป็นโอเมก้ายีนถอยคนพ่อเนี่ยก็จับตัวรินว่าแบบเออนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย รินมันก็แบบช็อกๆเนาะแบบเออมันก็เกร็งๆชักๆเนี่ยคนพ่อก็รู้สึกว่าเออมันมีอะไรบางอย่างแปลกๆเลยก็เลยพารินกลับบ้านก็เลยไม่พูดเรื่องนี้กันต่อแล้วเนาะออกจากห้องไปเลยสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่คนพ่อมันรู้สึกเหมือนแบบเออไม่อยากรับข้อเสนอนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าลูกชายของทารอสเนี่ยมันขึ้นชื่อว่าเป็นแบบคนโรคจิตเป็นอัลฟาที่โรคจิตสร้างแต่ชื่อเสียให้กับคนพ่ออ่ะคนพ่อมันเลยเหมือนแบบเออไม่ค่อยอยากจะให้ลูกตัวเองไปยุ่งกับแบบลูกชายของไอ้ทารอสสักเท่าไหร่ กลับบ้านมานะเออทุกคนเนี่ยก็มาคุยกันว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นหรอเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบ ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นนายเอกมันก็ยังไม่พูดอะไรเนาะนายเอกมันก็อุบอิบเอาไว้คนแม่เนี่ยก็มาพอคนแม่รู้สึกเหมือนกับว่าเออมันต้องมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลยสักพักเนี่ยเดี๋ยวคนพ่อเนี่ยก็บอกเนาะว่าแกเป็นโอเมก้าเหรอคนพ่อนี่ก็ <laughs> ชี้หน้าสั่งเลยเนาะนายเอกก็เครียดแล้วทีนี้นายเอกก็เลยบอกไว้ว่าใช่ครับผมตรวจของผมผมเป็นโอเมก้า คนแม่ที่ดีเนี่ยก็คือช็อกเลยเนาะแบบเดี๋ยวนะลูกฉันแต่ละคนเกิดมาเป็นอัลฟาพิเศษทั้งนั้นทำไมเธอถึงเป็นโอเมก้าล่ะนายเอกก็บอกอีกเนาะว่าไม่ใช่โอเมก้าธรรมดาแต่เป็นโอเมก้ายีนถอย คนแม่นี่ยิ่งช็อกเข้าไปใหญ่เลยมันยิ่งมีลูกยากยิ่งแบบเหมือนฮีทยากอะไรอย่างเงี้ยมันปัญหาเยอะคนแม่ก็แบบเออนี่คือสิ่งที่ผิดพลาดอย่างนั้นเหรอเออคนแม่มันก็พูดอย่างนั้นเลยคนพ่อก็รู้สึกผิดหวังในตัวของนายเอกมากๆเลยเนาะที่เป็นโอเมก้าเนี่ย ซึ่งนั่นก็ทำให้นายเอกรู้สึกเหมือนเกร็งแล้วก็เครียดมากๆเพราะว่าแบบก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนายเอกเนี่ยก็ร้องไห้แบบไม่หยุดเลยคนแม่มันก็กล่าวว่าจะไปปลอบแต่ตอนนี้คนแม่มันก็ช็อกเหมือนกันเอาตัวเองก็จะไม่ค่อยรอด ภาพนี้ก็ได้ตัดไปที่น้องชายของไอ้นายเอกเนาะที่ตอนนี้ก็กำลังเหมือนเย่ๆกับโอเมก้าคนอื่นอยู่นั่นเองจำได้ไหมต้นเรื่องที่เราบอกว่าน้องชายของไอ้นายเอกมันเหมือนกับว่ามีเรื่องอุบอิบอะไรบางอย่างนั่นก็คือน้องชายนายเอกมันเหมือนกับว่าจะชอบนายเอกเว้ยทุกๆคนที่แบบเออมันเหมือนจ้างมาให้เย่เย่ด้วยอะจะหน้าตาคล้ายๆนายเอกหมดเลยนั่นเองก็หลังจากที่น้องชายเนี่ยกลับมาจากการเย่เย่มารุโกะกับคนที่หน้าคล้ายไอ้นายเอกนะก็พอมาถึงบ้านก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมบ้านมันดูเงียบๆแปลกๆบรรยากาศดูแปลกๆจังเลย พอไอ้น้องชายนายเอกมานั่งลงเนาะแม่เนี่ยก็บอกว่าเออรู้หรือยังว่าพี่ชายแกเนี่ยเป็นอะไร ไอ้คนน้องชายเนี่ยมันก็ไม่รู้ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรอ คนพ่อเนี่ยก็บอกไปเนาะว่าตอนนี้หุ้นกับคาร์ลอสเนี่ยคือแบบค่อนข้างจะถดถอยมากๆเลยมีโอกาสที่เราจะเสียไปแบบสิ้นเชิงเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงด้วย น้องชายเนี่ยก็บอกว่าเออจะไปสนทำไมล่ะพ่อเราก็อยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนี่นา คนพ่อเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้สิถ้าเสียหุ้นนี้ไปเนี่ยเราอาจจะล่มละลายอะไรก็ได้นะต้องให้เขาช่วยเหลือเอาน้องมันก็เลยแบบเออถึงกับขั้นจะต้องเครียดขนาดนั้นเลยเหรอคนพ่อก็บอกไปว่าเหมือนกับว่าไอ้ทารอสอะมันต้องการให้เราอะแลกเปลี่ยนคนพี่กับหุ้นหุ้นนั้นแลกคนพี่ให้ลูกชายของมัน น้องมันก็งงจะแลกได้ยังไงพี่เป็นเอ่ออัลฟาไม่ใช่เหรอไอ้ลูกชายนั่นก็เป็นอัลฟาสองคนได้กันมันจะท้องกันได้ยังไงล่ะคนพ่อมันก็ทำหน้ากุ้มเนาะก็เริ่มทำหน้าเครียดละตอนนี้ไอ้น้องชายมันก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะบางอย่างแล้วก็เลยถามคนแม่เนาะอย่าบอกนะว่าพี่รินเป็นโอเมก้าอย่างนั้นเหรอ คนแม่เนี่ยก็พยักหน้าเงือกใช่เขาเป็นโอเมก้ายีนถอยด้วย น้องชายที่ดีอย่างนั้นนะก็คือช็อกเข้าไปใหญ่เลยทำไมไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่าพี่เป็นโอเมก้า คนแม่เนี่ยก็รู้สึกเครียดเหมือนกันแต่อีน้องชายเนี่ยมันเครียดจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันแค่ทำหน้าช็อกเพราะว่าพี่มันจะต้องไปเป็นเหมือนแบบไปเป็นเมียกับไอ้ลูกชายของทารอสแต่บางทีมันอาจจะแอบชอบหรือเปล่าที่พี่เป็นโอเมก้าเพราะมันจะได้เยพี่ได้ไงเออ ภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปในหลายวันถัดมาเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่นายเอกได้รับโทรศัพท์จากเอ่อคนแปลกหน้าเว้ยแล้วนายเอกเนี่ยก็ลองกดรับดูปรากฏว่ามันเป็นคนจากบริษัทของคารอสนั่นเองคนจากบริษัทของคารอสเนี่ยก็เหมือนมีเรื่องอยากจะคุยกับนายเอกกับตัวต่อตัวเออไม่ต้องพาพ่อแม่มานะนายเอกตอนแรกมันก็ไม่ได้อยากไปหรอกแต่แบบ แล้วเรื่องก็ให้มันไปเนาะมันก็เลยไปพอมันไปปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าคนที่นัดมันก็คือไอ้เจ้าของบริษัทคารอสนั่นแหละหรือก็คือพ่อของไอ้พระเอก พ่อของไอ้พระเอกมีเรื่องจะคุยกับไอ้นายเอกนายเอกมันก็มาตามนัดพอมาปุ๊บมันก็ถามว่าคุณมีอะไรหรือเปล่าแล้วทำไมถึงจะต้องเป็นผม คนพ่อเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ธุรกิจของพ่อนายเนี่ยค่อนข้างจะล้อมล่อนายรู้ตัวใช่ไหมว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยอาจจะมีโอกาสล้มละลายได้สูงมากๆเลยนายเอกมันก็เข้าใจพวกเรากำลังหาวิธีอยู่ ไอพ่อของพระเอกมันก็เลยบอกเนาะว่าเอางี้ไหมมาคุยกับฉันเราตกลงกันหนึ่งข้อแล้วเดี๋ยวฉันจะช่วยบริษัทนายเองนายเอกเนี่ยก็เลยถามว่าคุณจะช่วยยังไงหรอมีวิธีช่วยอย่างนั้นหรอไอคนพ่อเนี่ยก็บอกว่าก็วิธีที่บอกไปเมื่อวานนั่นแหละก็คือวิธีช่วยนายก็แค่ต้องแต่งงานกับลูกฉันไปเป็นของของลูกฉันซะแล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะทำให้บริษัทของนายเนี่ยเติบโตเอง นายเอกมันก็ไม่ได้อยากทำอ่ะเนาะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ควรไม่ใช่ว่ารู้สึกไม่ควรหรอกมันรู้สึกว่ามันไม่ได้อยากจะเอาตัวเองไปตายอ่ะเออนายเอกมันก็เหมือนแบบร้องห่มร้องไห้เนาะแล้วมันก็แบบเออมันไม่ได้อยากทำแบบนี้เลยมันมีวิธีช่วยครอบครัวผมวิธีอื่นไหมที่ไม่ต้องแต่งงานกับเขา คนพ่อกับพระเอกก็บอกว่าไม่หรอกมันมีแค่วิธีนี้เท่านั้นถ้านายแต่งงานกับเขาเนี่ยฉันจะช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเลย ตอนนี้นายเอกก็คือเหมือนมาอยู่จนมุมแล้วอ่ะด้วยความที่ตัวเองก็เป็นแบบโอเมก้ายีนถอยมันไม่มีใครรับแล้วอ่ะขนาดคนเป็นพ่อแม่ยังเสียใจเลยอ่ะนางก็อยากจะกอบกู้ชื่อเสียงให้ตัวเองนางเนี่ยก็เลยตัดสินใจเนาะที่จะเออเซ็นเอกสารเพื่อจะตกลงแต่งงานกับไอ้พระเอก ก็หลังจากที่คนพ่อเนี่ยเห็นว่านายเอกยอมตกลงที่จะแต่งงานก็เลยพาไปหาไอ้พระเอกเนาะที่ตอนเนี้ยก็เป็นโคม่าอยู่นั่นเองเนาะไม่รู้ว่าเป็นเป็นหลับทำไมแต่เป็นเจ้าชายนิทรา นายเอกที่ได้เห็นหน้าตาของพระเอกเนี่ยก็แอบชื่นใจเพราะว่าก็ไม่ได้หน้าตาแย่นี่ก็หล่อเลยก็ดูดีเป็นอัลฟาที่ดีเลยเป็นอัลฟายีนเด่นคือมันหล่ออยู่แล้วไงพวกคนประมาณเนี้ย นายเอกที่เห็นหน้าตาเนี่ยก็รู้สึกเหมือนแบบเออสบายใจนิดนึงอะเนาะแต่พอเข้าไปในห้องเนี่ยก็ถึงกับขั้นเครียดอีกเลยเพราะว่ากลิ่นตัวค่อนข้างที่จะแรงมากๆแรงในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเหม็นเปรี้ยวนะแต่แบบกลิ่นอัลฟาเขามันรุนแรงมากๆอะมันรุนแรงสำหรับแบบโอเมก้ามากเกินไปจนโอเมก้าเหมือนแบบอึดอัดอะคนพ่อเนี่ยก็เลยถามเนาะว่าแบบเป็นยังไงบ้างพอจะอยู่กับเขาได้ไหมนายเอกมันก็แบบจับหัวเลยเพราะตอนนี้มันเวียนหัวมากๆอะมันก็เลยรีบวิ่งหนีออกไปจากห้องเว้ยเพราะว่ามันรู้สึกเหมือนแบบกลิ่นอัลฟาเขารุนแรงเกินไปอะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เป็น feel เหมือนยั่วเพศแต่มันทำให้โอเมก้ารู้สึกอึดอัดอะมันเหมือนพวกเสือที่กำลังจะกินกวางอะมันเป็นกลิ่นแบบนั้นเลยนายเอกรู้สึกอึดอัดมากๆเวลาอยู่ใกล้ๆพระเอกคนพ่อเนี่ยก็ถามนะว่าถ้าอยู่กับเขาได้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะโอเคนายเอกเนี่ยก็เลยเหมือนพยักหน้างึกๆเนาะสุดท้ายมันก็เป็นหน้าที่แล้วเพราะยังไงฉันก็เซ็นสัญญาไปแล้วนี่นา ภาพเนี่ยก็ตัดไปที่คนพ่อเนาะก็คุยกับผู้จัดการหวังว่าครั้งนี้เนี่ยลูกฉันจะไม่ฆ่าเขานะนั่นก็คือเป็นความจริงเลยทุกคนไอ้พระเอกอะเหมือนกับว่าแฟนเก่ามันแต่ละคนมันฆ่าหมดเลยใครไม่ถูกใจมันก็ฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งอย่างเงี้ยนี่คือสันดานของไอ้พระเอกเว้ยมันเลยทำให้พระเอกไม่มีเมียสักทีไงทั้งที่ก็หน้าตาดีแต่แบบไม่มีเมียไม่มีโอเมก้าเลยเพราะว่ามันฆ่าโอเมก้าทุกคนมันเป็นเหมือนมันเหมือนมันเป็นอัลฟาโรคจิตเนี่ยภาพก็ตัดไปที่นายเอกที่ตอนนี้กำลังครุ่นคิดว่าตัวเองคิดถูกหรือเปล่าที่แบบ ยอมให้เขาเนี่ยจะมาเป็นแบบสามีตัวเองหรือจะยอมไปอยู่ในตระกูลของคนคนนั้นฉันรู้สึกว่าฉันคิดไม่ถูกจริงๆเลยนะ
แล้วก็ในเวลาถัดมาเนาะวันถัดไปเนี่ยนายเอกก็มานั่งซึมกับตัวเองที่แบบเออตอบ ตกลงไปอะคือรู้สึกมันแย่มากๆเลยรู้สึกคิดไม่ถี่ถ้วนจริงๆด้วยไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าคุณตารู้ว่าฉันตอบตกลงแบบนั้นไปแล้วเขาจะมีปฏิกิริยายังไงเนาะอยู่ดีๆเนี่ยก็มีคนเอาทิชชู่มาให้นายเอกเว้ยคือตอนนี้นายเอกมันกำลังร้องไห้ไงแล้วเขาก็เอาทิชชู่มาวางไว้แล้วก็เดินออกไปนายเอกก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นใครแต่ก็แบบเออขอบคุณนายเอกเนี่ยก็เลยรีบขึ้นรถแล้วก็รีบกลับไปที่บ้านพอกลับไปถึงบ้านเนี่ยทุกคนก็ถามว่าไปไหนมาทำไมถึงไม่บอกไม่กล่าวอะไรเลยนายเอกมันก็ตอบไปว่าไม่มีอะไรครับไม่ได้ไปไหนอย่างงี้ไอ้คุณตาเนี่ยมันก็เลยถามว่าเออนี่ไปไหนมาไม่ต้องเครียดนะเออฉันเพิ่งรู้นะว่าคนนี้คือตาฉันนึกว่าเป็นพ่อมาตั้งนานแล้วฉันก็บอกว่าเป็นพ่อใช่ไหมในตอนต้นน่ะแต่จริงแล้วเป็นคุณตาเว้ยคุณตาเนี่ยก็ถามว่าไม่ได้เครียดใช่ไหมขอโทษที่ทำให้ต้องเครียดนะนายเอกเนี่ยก็แบบเข้าไปกอดแล้วก็แบบไม่เครียดเท่าไรแต่ผมห่วงคุณตามากกว่าว่าจะเครียดหรือเปล่าคุณตาก็บอกว่าโอ๊ยสบายมากไม่เป็นไรพวกเราเริ่มจากศูนย์ใหม่ก็ได้ไม่ต้องห่วงเรื่องธุรกิจหรอกเนาะเอาใหม่เอาใหม่เริ่มต้นใหม่ดันกลายเป็นว่าคุณตาเนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียสเลยนะว่าธุรกิจมันจะล่มละลายขนาดไหนอะคือมันสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ไงแต่สิ่งที่นายเอกทำไปแล้วอะคือแบบคือมันจบแล้วไงนายเอกเซ็นเอกสารกับไอ้คาร์ลอสไปแล้วว่าเออจะแบบยอมยกตัวเองอะเพื่อที่จะแบบแลกกับหุ้นธุรกิจเนี้ยในระหว่างกินข้าวเนี่ยอีคนน้องชายเนี่ยก็คือแบบมองไม่หยุดเลยเนาะมองไอ้นายเอกไม่หยุดเลยอะคือเหมือนกับว่าอยากจะสวมมั้งเพราะว่าฮีรู้แล้วไงว่านายเอกเป็นโอเมก้าฮีก็จ้อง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 เว้ยซึ่งนั่นก็ทำให้นายเอกแอบแบบงงๆเหมือนกันทำไมพฤติกรรมของแบบน้องมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย อีมิโนเนี่ยก็เลยแบบรีบขึ้นไปบนห้องแล้วแล้วตอนนี้ก็ดูเหมือนกับว่าจะแบบเหมือนนางจะรู้สึกแปลกๆกับนายเอกจริงๆแล้วอะภาพแรกก็ได้ตัดไปที่วันนี้นายเอกแต่ก็มานั่งกินข้าวเนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่นายเอกจะต้องไปหาไอ้คาร์ลอสแล้วนั่นเองทุกคนในบ้านเนี่ยก็บอกว่าเออจะไปไหนหรอทำไมวันนี้ถึงออกไปเร็วจัง นายเอกก็บอกว่าเดี๋ยวไปทำธุรกิจนิดหน่อยครับผม พอนายเอกมาถึงเนี่ยไอ้คนพ่อของไอ้พระเอกอะก็ถามนึกว่าจะไม่มาซะแล้วนึกว่าจะแบบเออให้สัญญานี้เป็นโมฆะซะอีกนายเอกมันเลยถามว่าสามารถทำได้เหรอเพราะว่าตอนนี้ในใจนายเอกมันก็อยากทำนะมันไม่อยากแบบมันไม่อยากเป็นแล้วอะเพราะมันรู้สึกเหมือนคนในครอบครัวเขาก็โอเคแล้วที่ฉันเป็นโอเมก้าเนี่ยฉันไม่ต้องพิสูจน์อะไรตัวเองเลยเนาะ แต่แบบมันก็ไม่ทันแล้วเพราะว่ายังไงซะนายเอกก็เซ็นสัญญาไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองไอ้คนพ่อของพระเอกเนี่ยก็เลยพานายเอกมาที่ห้องโคม่าแล้วก็จัดพิธีแต่งงานแล้วก็คือแต่งงานกันตรงนี้เลย ไอ้คนพ่อเนี่ยก็บอกให้นายเอกอะเออสวมแหวนให้พี่เขาสินายเอกก็สวมปุ๊บทั้งสองก็สวมให้กันหลังจากสวมเสร็จปุ๊บเนี่ยบาทหลวงก็บอกให้จูบเนาะเพราะว่ามันเป็นวิธีการแสดงออกทางความรักหลังจากนายเอกจูบเนี่ยอยู่ดีกลิ่นฟีโรโมนของอีพระเอกมันก็พุ่งขึ้นมาใส่หน้าเลยอะซึ่งก็ทำให้นายเอกรู้สึกอึดอัดมากๆเลยนายเอกรู้สึกเหมือนจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ก็เลยขอกับอีคนพ่ออะเออว่าแบบเออเดี๋ยวขอไปล้างหน้าล้างตาแป๊บหนึ่งเนาะ หลังจากล้างหน้าล้างตาเนี่ยนายเอกก็รู้สึกได้เลยว่าถ้าอยู่กับเขาบ่อยๆเนี่ยจะมีโอกาสฮีทสูงมากเลยเพราะกลิ่นฟีโรโมนของเขามันรุนแรงมากๆเลย นายเอกก็เลยแบบเออไม่เป็นไรฉันคงจะต้องกินยาต้านบ่อยๆช่วงนี้เพราะว่ายังไงซะนายเอกก็ได้ยาต้านมาแล้วน่าจะช่วยได้ในระยะหนึ่ง ก็หลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็แต่งงานกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยคนพ่อเนี่ยก็เออเซ็นเอกสารนู่นนี่นี่นั่นเนาะ คนพ่อเนี่ยก็เตรียมที่จะยกหุ้นปกติให้นั่นเองเนาะก็คือหลังจากนี้เนี่ยครอบครัวของนายเอกก็จะไม่กลับมาจนแล้วนั่นเองก็คือจะไม่ล้มละลายเพราะว่าแบ่งหุ้นให้แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็คนพ่อก็พานายเอกเนี่ยไปดูห้องพักเนาะเพราะว่าหลังจากวันเนี้ยก็คือจะเอาคนพี่กลับมาที่คอนโดนี้แล้วกลับมาที่บ้านแล้วนายเอกจะต้องเป็นคนดูแลด้วยดูแลคนโคม่านายเอกมันก็ตอบตกลงได้เลยสบายมาก หลังจากนั้นนายเอกมันก็เหมือนกับว่าจะขอตัวแบบไปเก็บของเนาะเพื่อที่จะมาอยู่ที่นี่ พอมาปุ๊บเนี่ยภาพที่เราเห็นก็คืออีคุณปู่อะตบหน้านายเอกเว้ยนั่นก็เป็นเพราะว่าเหมือนกับว่าคุณปู่อีคุณปู่คุณตาคนเนี้ยมันรู้แล้วว่านายเอกไปเซ็นเอกสารกับอีคาร์ลอสว่าว่าจะยกตัวเองให้กับบริษัทนั้นเพื่อที่จะแลกกับหุ้นคุณปู่มันไม่โอเคมากๆคุณปู่มันรู้สึกว่ามันไม่ควรจะทำเลยคุณปู่มันก็รู้สึกว่าเครียดทำไมถึงต้องทำแบบนั้นด้วยแบบไม่เข้าใจจริงๆแล้วก็กลายเป็นว่าคุณปู่เนี่ยก็โรคหัวใจกำเริบเลยเพราะว่าปู่มันเครียดจริงๆนะมันเครียดที่ลูกหลานของตัวเองจะต้องไปเป็นคนของคาร์ลอสอะมันไม่ชอบอะไรแบบนี้จริงๆคือไม่ว่าหุ้นจะร่วงหรือว่าบริษัทจะล้มละลายคือมันสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ไงแต่แบบการไปเป็นคนของคาร์ลอสเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนายเอกก็รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองตัดสินใจพลาดไปจริงๆด้วยสินะ แต่แบบนายเอกมันก็เซ็นไปแล้วอะคือมันทำอะไรไม่ได้แล้วในจังหวะเนี้ยสิ่งที่มันทำได้ก็คือต้องเดินหน้าต่อไปซึ่งเราก็จะขอตัดไปในตอนที่ไอเรนน่ะมันไปที่บ้านของพระเอกเลยเนาะคือตอนนี้มันก็ไปอยู่แล้วนั่นเองมันตัดสินใจที่จะไปอยู่แล้วมันหนีคนในครอบครัวด้วยซ้ำมันก็มาดูแลเขาก็จะมีพยาบาลประจำตัวของเรนอ่ะเป็นคนคอยบอกเนาะว่าต้องทำอะไรบ้างแล้วก็คือต้องล้างตัวเช็ดตัวให้เขากินยาด้วยนี่นี่นั่นนายเอกเนี่ยอยู่มาได้แค่แบบไม่กี่วันนะก็รู้แล้วว่าอีกไม่กี่วันฉันจะต้องฮีทเพราะว่า มันได้สูดกลิ่นฟีโรโมนของเขาเข้าไปในตัวแทบจะทั้งวันเลยอะ แล้วก็เป็นอย่างที่นายเอกคิดจริงๆตกคืนนั้นเนี่ยนายเอกไม่สามารถควบคุมตัวเองจากกลิ่นฟีโรโมนของไอคาร์ลอสได้อีกต่อไปแล้วนั่นเองเนาะไอพระเอกคือฟีโรโมนมันหนักมากๆแล้วมันก็เหมือนฟีโรโมนอะหลอกล่อให้นายเอกมาที่ห้องมันเว้ยนายเอกก็เดินตามกลิ่นฟีโรโมนเลยในระหว่างเดินเนี่ยก็คือบ้องข้าวหลามเนี่ยก็ก็แข็งไปด้วยนั่นเองเนาะ หลังจากมาถึงปุ๊บนายเอกเนี่ยก็จับไปที่ตัวของไอ้พระเอกแล้วก็แบบบอกไปว่าเออฉันไม่ไหวแล้วฉันรู้สึกว่าฉันไม่สามารถทนกับสิ่งนี้ต่อไปได้แล้วนายเอกเนี่ยก็เลยไปถอดเสื้อเขาออกปุ๊บถอดกางเกงเขาออกปุ๊บไปจูบไปลูบไปคลำไปทำอะไรสารพัดเลยแบบเอออัลฟาของฉันเธอคืออัลฟาของฉัน ก็ในระหว่างที่นายเอกเนี่ยกำลังไปเล่นกับบ้องข้าวหลามเขาเนาะพอนายเอกอะแบบลืมตาขึ้นมาอีกทีอะปรากฏว่านายเอกอะเห็นว่าตาของไอ้พระเอกอะมันลืมอยู่ทีนี้นายเอกมันก็กลัวมันกลัวว่าตัวเองจะสู่ขีดในวันที่ลืมหรือเปล่านางก็เลยรีบวิ่งหนีเข้าห้องน้ำ พอนางเข้าห้องน้ำปุ๊บนางก็เหมือนกับว่าสังเกตอะสังเกตว่าแบบเออเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะอย่างเงี้ยพอนางแบบลองดูดีๆอะก็ปรากฏว่าเออก็ยังเห็นไอ้พระเอกอะยังนอนอยู่ในบนเตียงอยู่เลยอะก็เอ๊ะมันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนี่หว่าแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ลืมตาหรอหรือว่าฉันคิดไปเองไอ้นายเอกมันก็เลยเหมือนแบบไปจัดจัดข้าวจัดจัดของเนาะให้ทุกอย่างกลับไปเป็นปกตินั่นเองเนาะแล้วก็เหมือนแอบมองว่าแบบไอ้พระเอกมันลืมตาหรือเปล่าซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ทำให้นายเอกอะหลอนมากๆเลยเพราะว่านายเอกมันรู้สึกได้จริงๆว่าพระเอกมันลืมตาขึ้นมาเมื่อกี้แต่แบบเออมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นหรอนายเอกมันก็แอบสงสัยเนาะ เอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องติดตามใน อี พี หน้าเลยจ้ะพอซอ ไม่รู้เลยว่าอีพระเอกจะตื่นจากโคม่าหรือยัง หรือจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้โคม่าแต่แค่แกล้งทำ แล้วถ้าอย่างนั้นจะแกล้งทำไปทำไม และฮีมีจุดประสงค์อะไรที่จะต้องเหมือนกับว่าฆ่าแฟนเก่าทั้งหมดอะของฮีหรือว่าฮีเป็นโรคจิต ก็ติดตามได้ใน อี พี หน้าเลย สำหรับวันนี้เนี่ย NOAH-BL ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีจ้า